สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกนกวรรณชูรัตน์ รหัสนักศึกษา 644906005 จะมานำเสนอเรื่องทรัพยากรจุลินทรีย์นอกถิ่นอาศัยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องเข้าเว็บที่อาจารย์พิมพ์ไว้ใน Google Classroom ค่ะ พอเรามาเจอหน้านี้นะคะ เราก็ค้นหาหนังสือที่เราต้องการค่ะ เหมือนของดิฉันต้องการค้นหาทรัพยากรจุลินทรีย์นอกถิ่นอาศัยค่ะ พอเราหาเจอเลยนะคะ เราก็กดค้นหาเลยค่ะ พอเรามาเจอหน้านี้นะคะ คือประเภทวัสดุ คือบทความ ชื่อเรื่องทรัพยากรจุลินทรีย์นอกถิ่นอาศัย การบริหารจัดการเพื่อการใช้ประโยชน์ ผู้แต่งค่ะ ชื่อมาลีสุวรรณอุด หัวเรื่องชื่อจุลินทรีย์ค่ะ ทรัพยากรชีวปริทัศน์ ปีที่ 4 ฉบับที่ 5 กันยายนถึงตุลาคมค่ะ 2545 หน้า 82 ถึง 91 ค่ะ หนังสือนี้ไม่อยู่ในห้องสมุดของม.ราชภัฏสงขลาแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวศรีรัตน์ ศรีสมบัติ รหัสนักศึกษา 644906007 วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอทรัพยากรดินและการอนุรักษ์ดินค่ะ
ค่ะนี่นะคะ อันดับแรกเราต้องเข้าเว็บที่อาจารย์ให้มาก่อนนะคะ ค่ะนี่นะคะ ลิงก์ที่อาจารย์ให้มานะคะ กดเข้าไปแล้วก็หน้าตาของลิงก์จะอยู่ประมาณนี้นะคะค่ะ ค่ะแล้วก็เราก็ค้นหาทรัพยากรที่เราอยากทราบค่ะ ค่ะ ดิฉันได้ค้นหาทรัพยากรดินและการอนุรักษ์ค่ะ ค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็กดการค้นหาค่ะ ค่ะ เมื่อกดการค้นหาแล้วก็หน้าตาของลิงก์ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ค่ะ มีเนื้อหาประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะ ชื่อเรื่องนะคะก็คือทรัพยากรดินและการอนุรักษ์ค่ะ ผู้แต่งนะคะ บริษัทไทยพันอินเตอร์แอคจำกัดนะคะ ผู้แต่งเพิ่มเติมก็คือสถาบันเอเชีย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกรมสามัญศึกษาค่ะ หัวเรื่องนะคะ ทรัพยากรดินการอนุรักษ์ดินค่ะ ค่ะ แล้วก็หนังสือที่ดิฉันได้ค้นหานะคะ ยังอยู่ที่ห้องสมุดสาขาสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะคะ ค่ะ แล้วก็สถานที่การจัดเก็บนะคะ อยู่ที่ อาคารวิทยาบริการ 2 ชั้น 1 ค่ะ ค่ะ หนังสือยังอยู่ที่เดิมอยู่นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายนิอานัส นิแวรหัสนักศึกษา 644906027 วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องทรัพยากรทะเลและการอนุรักษ์ทรัพยากรทะเลชายฝั่งครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องเข้า เว็บที่อาจารย์ทิ้งให้ใน Google Classroom นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในเว็บแล้วเราก็ค้นหาหนังสือที่เราต้องการจะหานะครับ เหมือนของผมผมต้องการค้นหาหนังสือทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับ ก็กดค้นหา แล้วก็คลิกเข้าไปที่หนังสือที่เราอยาก จะดูนะครับ ก็วัสดุนะครับเป็นหนังสือชื่อเรื่อง รายงานสถานการณ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งของประเทศไทยประจำปี 2552 กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็ ผู้แต่งนะครับคือกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง หัวเรื่องคือทรัพยากรทะเลและการอนุรักษ์ทรัพยากรทะเลชายฝั่งนะครับ พิมพ์ในลักษณะ กรุงเทพ กรมทรัพยากรทางทะเลชายฝั่ง กระทรวง ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ปี 2553 ก็ตอนนี้นะครับ หนังสืออยู่ที่ ห้องสมุดนะครับสำนักงาน วิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะครับ จัดเก็บอยู่ที่ อาคาร บรรณราชนครินทร์ชั้น 2นะครับ ก็ตอนนี้หนังสืออยู่บนชั้นครับ กลุ่มกับผมขอจบการนำเสนอเรื่องทรัพยากรเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ